ถึงไอ้บายบางมา ถึงมันมีแรงไม่ได้ แรงได้มันคงจะบอก ยังรักไอ้บายเลยมา เห็นน้องเหยียบหา ไอ้บายมันยังเฝ้ารอ เสื้อลายที่น้องซื้อให้ บายยังจำได้ บายเก็บเอาไว้ ไม่ได้ชายโสด คิดถึงน้องอยู่บ่อยๆสายลมลอยลอย ลองลอยไปตามลำคลอง หยิบเสื้อที่น้องซื้อให้ เอามาแนบตา มายืนร้องไห้ ฟัง ไปไกลนะ จำจากไปไกล ด้วยใจแสวงหา สิ่งที่วาง วางอยู่ข้างหน้า บอกคำอำลา บอกความอาลัย เส้นทางซับซ้อนตรงโค้งขอบฟ้า หมื่นแสงตะโกนไม่หันกลับมา ฝากหยดน้ำตาแทนข้าหัวใจ อ้อมกอดความฝัน ยึดมั่นกับตัว ถูกผิดดีชั่วครานกลัวโง่คราวนั่นคือตัวเรา ตัวเขาตัวกู ครับเป็นแบบ โฟกๆนะครับ สวัสดี แสงจันทร์กระจ่างส่องนำทางสัญจร คิดถึงนางฟ้า อรชร ป่านนี้นางนอนหลับแล้วหรือยัง แสงจันทร์ลูกใหญ่ ข้างจมจมอยู่ในภวังค์ เรไรเสียงกลายแววดัง ยิ่งฟังยิ่งเหงาจับใจ คิดถึง เดินทางกลางคืนกลางหมู่เดือนและหมู่ดาวเงินมองฟ้านั่งมองหาเงาของเยาวว่ามาอยู่ในสายลม ผู้ใดสอนเจ้านำทางเหน็บหนาวและคืนคม น้ำตาหยดหยดทุกระทม พรางตรมอยู่ในสองตา วันไหว เอาใจและร่างออ มาวางเดิมพัน เดินทางไกลอยู่ใต้แสงจันทร์คิดถึงทุกวันคิดถึง ทุกคืน คิดถึงคนรักชุ่มชูใจให้ตื่นฟื้น โอ้ฝันอยู่ทุกค่ำคืน ในคืนที่มีแสงจันทร์ อ่อนหวาน เอาความฝันใฝ่ส่องเราไว้ที่ปลายฟ้า เดินทางผ่านสายทานเวลา ขอให้ศรัทธาอย่าลืมลาลืม รอแสงสว่าง อารมณ์รุ่งรางมาเยือนฝากใจไว้กับแสงดาวเดือนขอให้มาเยือนอยู่ในนิทรา หลับฟ้า เอาความฝันใฝ่ส่งเราไว้ที่ปลายฟ้า เดินทางผ่านสายทานเวลา ขอให้ศรัทธาอย่าลืมลาลืม รอแสงสว่าง อารมณ์รุ่งรางมาเยือนฝากใจไว้กับแสงดาวเดือนขอให้มาเยือนเธอในนิทรา ชื่อเพลงว่า แสงจันทร์นะครับ อันนี้ก็คีย์ A นะครับนะ ใช่ไหม ใช่อยู่นะสเกลคีย์ A ก็ นะ มันก็จะเป็นเสียงในลักษณะโดเรมีฟาโซลาซิโดแต่เริ่มจากตัว A นะ ตัวล่างนะ หรือว่าตัว A เนี่ยมันก็จะเป็นโดเรมีฟาโซลาซิโด นะแต่จริงแล้วมันเริ่มจากตัว A นะหรือว่าตัวลา แต่ก็เป็นเรื่องแปลกนะครับอันนี้ เรากดตัวโดนะครับสเกลคีย์ C อ่ะ มันก็จะโดเรมีฟาโซลาซิโด ถ้าถูกสเกลมันมันก็จะไปเป็นเสียงโดเรมีฟาโซลาซิโดเหมือนกัน นะลองดูนะครับ เนี่ย เห็นไหมแต่ว่าก็เริ่มจากตัว F นะ แต่เสียงมันก็จะเป็นโดเรมีฟาโซลาซิโด นะ นะคีย์ F มันก็จะมาลงตรง อ่าตัว F แต่ขึ้นเสียงเนี่ยถ้าเราฟังด้วยหูเนี่ยมันก็จะเป็นโดเรมีฟาโซลาซีโดในสเกล คือสเกลของ คีย์นะครับนะคีย์ F ก็จะมีเนี่ย สมัยโรงเรียนเขาก็จะบอกว่าหนึ่งสามห้านะอยู่ในคอร์ด F อยู่ในคอร์ด หนึ่งสามห้านะ จากห้าก็ไปเจ็ดนะ หรือว่าเขาเรียกว่าเซเว่นนั่นแหละ F เซเว่น อะไรประมาณนี้ นะ เดี๋ยวค่อยมาเรียนรู้นะครับในช่วง เปิด ขยายโน้ตนะครับตอนนั้น ตอนนี้มาฟังเพลงก่อน ก็เล่นเบาๆนะครับเล่นแรงมากไม่ได้บ้านมันติดกัน ไอ้อย่างแอมขับ เป็นบาเลเจอร์ ตัวน้อยๆนะ ก็รับแรงกระแทกได้สะเทือนได้ไม่มากเสียงก็อาจจะแตกบ้างเพราะว่า กำลังขับมันไม่เยอะนะผมเอามาใส่มาขับดอกสิบ ขับดอกสิบของ เจ บี แอล อ่ะสองดอก อันนั้นยังไม่พอนะครับ มันยังมีดอกเสียงแหลมนะครับของ เจ บี แอล มันจะมีห้าดอก <laughs> อยู่ในตู้เดียวกันอ่ะ สี่ดอกรวมทั้งหมดห้าดอกนะ ก็ ไม่รู้ว่าคีย์แบบไหนนะครับ หน้าที่แห่งนี้เคยมีแรงคอย เฝ้าจับจ้องมองผู้คนล้มหาย คือผู้เดินทางรอแรมสัญจร จะข้ามป่าเขาดงพญา ไฟ อันมีสายน้ำทอดยาวสุดตา มีทิวเทือกผาท้าทายแดดลม นุ่งห่มพื้นฟ้าทุ่งนาแก่งคอย หัวใจพี่คอยน้องอยู่ที่แก่ง หัวใจพี่คอยน้องอยู่ที่แก่ง ตรงที่มีแรงเฝ้าคอยเฝ้าคอย หัวใจพี่คอ ยน้องอยู่ที่แก่ง ตรงที่อีแรงเฝ้าคอยเฝ้าคอย ณที่สายฝนกระทบหน้าผา แววสักกุณาบินมาร้องเพลง ขับกล่อมกันเองชีวิตพงไพร ใครเล่าเข้าใจ ชีวิตบรรเลง ช่างเหมือนสายน้ำทอดยาวสุดตา เหมือนทิวเทือกผาท้าทายแดดลม นุ่งห่มพื้นฟ้าทุ่งนาแก่งคอย หัวใจพี่คอยน้องอยู่ที่แก่ง หัวใจพี่คอยน้องอยู่ที่แก่ง ตรงที่แรงเฝ้าคอยเฝ้าคอย หัวใจพี่คอยน้องอยู่ที่แก่ง หัวใจพี่คอยน้องอยู่ที่แก่ง ตรงที่แรงเฝ้าคอยเฝ้า คอย หัวใจพี่คอยน้องอยู่ที่แก่ง ตรงที่แรงเฝ้าคอยเฝ้าคอย หัวใจพี่คอยน้องอยู่ที่แก่ง ตรงที่แรงเฝ้าคอยเฝ้า คอย คอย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  คอยอย่างมีแรงเฝ้าคอยเฝ้า คอย เดี๋ยวพักเบรกแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันช่วงหน้านะครับนะ